GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษแค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame มาพบกับเกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับผมมีข่าวใหม่แบบสดๆร้อนๆอุ่นๆเลยครับผมเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่เพิ่งจะสร้างเข้ามาในเกม Slam Dunk Mobile ครับผมที่เซิร์ฟจีนนะครับผมไม่ใช่ร่างสองร่าง Advance หรือร่างอะไรอย่างแต่อย่างใดของตัวละครที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมคือตัวละครที่สร้างมาใหม่ๆไม่ได้มีอยู่ในเกมเลยครับผมโอ้โห อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นตัวอะไรครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือคนนี้เลยครับผมโอ้โหดูหน้าตาหล่อเหลากวนโอ้ยนิดๆมีทำไฮไลท์ปลายผมหน่อยๆนะครับผมโอ้โหเขาชื่อว่าครับผมรันโกโคอิจิโร่นั่นเองครับผมอ่าเบอร์สิบห้าของทีมซุคุบุนั่นเองครับผมอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครมาจากไหนครับผมมีประวัติคร่าวๆยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพอสังเขปนะครับผมโอเคครับผมมาเกริ่นคร่าวๆเกี่ยวกับตัวละครที่มีชื่อว่ารันโกกันนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่ารันโกเนี่ยเราจะไม่เจอเขาในมังงะหนังสือการ์ตูนหรือว่าอนิเมะภาคปกตินะครับผมเขาจะโผล่มาในครับผมภาคพิเศษหรือ The Movie ของ Slam Dunk นั่นเองครับผมอ่าถึงในมังงะจะไม่ได้กล่าวถึงตัวละครนะครับผมแต่ในมังงะได้กล่าวถึงทีมซุคุบุของรันโกไว้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือในตารางการแข่งขันของชงคุนั่นเองครับผมผมจะพาไปดูนี่เลยครับผมที่ผมวงไว้นะทีมซุคุบุนั่นเองครับผมในมังงะเนี่ยตอนที่โชคุชนะทีมมิอุระไดไปแล้วใช่ไหมมันจะตัดไปเจอกับโชโยเลยใช่ไหมคือแบบยาวไปเลยนะครับผมอ่าจึงไม่มีบทบาทในหนังสือการ์ตูนนั่นเองแต่ดูในตารางแล้วครับผมโอ้โหทีมซุคุบุเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมวางทีมหนึ่งเลยนะเพราะว่าไม่ได้จัดให้ไปเจอรอบแรกกับใครเลยนะครับผม คือแบบให้เป็นทีมวางไปเจอรอบสองโดยอัตโนมัติเลยครับผมโอ้โหในหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็ถือว่าจัดเป็นทีมที่เก่งพอดูเลยนะครับผมทีมซุคุบุเนี่ย แต่ไม่ได้กล่าวในมังงะเลยครับผมโอเคเราไปทำความรู้จักกับทีมซุคุบุคร่าวๆก่อนที่จะไปรู้จักกับรันโกโคอิจิโร่กันนะครับผมไปเลยครับโอเคครับผมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับทีมซุคุบุแบบคร่าวๆนะครับผมทีมซุคุบุเนี่ยถือว่าเป็นทีมวางทีมหนึ่งของจังหวัดคานางาวะเลยครับผมแล้วก็ดูจะเก่งกาจมากๆเลยครับผมในการแข่งขันชิงตั๋วไปแข่งที่อินเตอร์ไฮของจังหวัดนะครับผมอ่าแล้วก็ทีมซุคุบุเนี่ยมีตัวละครตัวหลักอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือกัปตันของทีมครับผมนั่นก็คือคนที่ชื่อว่าไกโดในรูปภาพนี่เองครับผมไกโดเป็นนักเรียนชั้นปีสามรุ่นเดียวกับอาคังงี้แล้วก็โคงูเละนะครับผมอ่า ไกโดนะครับผมใส่เบอร์สี่ครับผมของทีมซุกุบุแล้วก็เล่นตำแหน่ง shooting guard ครับผมโอ้โหไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะที่กัปตันทีมเนี่ยจะเล่นตำแหน่ง shooting guard นะครับผมใน The Movie เนี่ยซุกุบุเนี่ยเล่นตำแหน่ง shooting guard แล้วก็เป็นตัวละครที่ชู้สามแต้มได้แม่นพอดูเลยครับผมเหมือนตัวละครอย่างจินนะครับผมเขาไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ทีแรกนะเขาเริ่มฝึกซ้อมยิงสามแต้มมาจากโค้ชของทีมตัวเองนั่นเองครับผมแล้วก็ชูตเร็วมากแล้วก็แม่นมากๆด้วยไปติดตามในอนิเมะนะครับผมอ่า นี่คือประวัติคร่าวๆของทีมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวละครตัวหลักครับผมที่จะเข้าในเซิร์ฟจีนตัวต่อไปนะก็คือรันโกโคอิจิโร่กันได้เลยว่าเขาโผล่มาได้ยังไงนะครับผมไป let's go โอเคครับผมตัดฉากมาที่ภาค The Movie นะครับผมเป็นตอนที่ฮารุโกะกำลังซ้อมเล่นบาสอยู่คนเดียวในสวนสาธารณะครับผมตอนเช้านะครับผมกำลังเล่นอย่างเมามันเลยครับผมแล้วก็ผู้ฮานามิจิเนี่ยเดินมาเจอพอดีครับผมซากุระงิก็เลยแบบรู้สึกโอ้ยอ่ารู้สึกแบบ เนาะชอบชอบฮารุโกะอยู่แล้วนะครับผมรู้สึกตกใจนะครับผมแล้วก็กำลังจะเข้าไปหาฮารุโกะพอดีครับผมจากนั้นครับผมมีจังหวะหนึ่งครับผมที่ฮารุโกะชูตพลาดครับผมก็มีบุคคลปริศนาคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหวิ่งตัดหน้าฮารุโกะมาครับผมแล้วก็มารับบอลที่ฮารุโกะเนี่ยชูตพลาดแล้วก็ dunk เข้าไปอย่างสวยงามครับผมโอ้โหแล้วก็ตัวละครนั้นยังไม่ได้ปรากฏเป็นใครนะเพราะว่าใส่หมวกกันน็อกอยู่นะครับผมจากนั้นครับผมฮารุโกะก็แบบรู้สึกช็อกนะว่าโอ้ยเก่งจังเลยคนนี้แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าหมดเวลาแล้วครับผมถึงเวลาที่ต้องไปทำธุระอะไรไม่รู้แล้วก็ขอตัวกลับไปก่อนครับผมอ่าตัวละครตัวนี้ก็ยังอึ้งๆอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้เปิดหมวกกันน็อกมาครับผมถึงกับฟ้าผ่ากลางหัวใจเลยครับผม <laughs> รู้สึกว่าฮารุโกะเนี่ยรู้สึกแบบน่ารักแล้วก็ตกหลุมรักเป็นรักแรกพบอะไรประมาณนั้นครับผมอ่าหลังจากนั้นพอฮานามิจิหรือซากุระงิของเราเนี่ยโอ้ยเห็นว่าไอตัวละครตัวเนี้ยที่ชื่อว่ารันโกเนี่ย เหมือนถ้าจะจีบฮารุโกะก็วิ่งเข้ามาแบบโอ้โหเอาหัวโขกเลยนะครับผมแล้วก็บอกว่าแกเป็นใครอะไรยังไงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็บอกไปว่าฮารุโกะเนี่ยเป็นแฟนของตัวเองนั่นเองครับผมอ่าตัวละครตัวนี้ที่เพิ่งดังไปเนี่ยก็บอกไปว่าเนี่ยฉันเนี่ยชื่อว่ารันโกโคอิจิโร่นะครับผมเป็นนักบาส rookie ปีหนึ่งของทีมซุกุบุอะไรประมาณนั้นแล้วก็ท้าดวลกับซากุงิว่า โอเคงั้นเรามาตัดสินกันได้เลยว่าเกมต่อไปที่เราจะเจอกันเนี่ยถ้าทีมไหนชนะคนนั้นจะได้ครอบครองฮารุโกะไปนั่นเองครับผมอ่าซากุงิก็รับคำท้านะครับผมประมาณว่าใครแพ้ก็ห้ามยุ่งกับฮารุโกะโดยทันทีครับผมนี่คือนะครับผมต้นกำเนิดแล้วก็การปรากฏตัวครั้งแรกของรันโกโคอิจิโร่นั่นเองครับผมส่วนการแข่งขันของทั้งคู่ครับผมจะมันมากน้อยแค่ไหนครับผมโดยมีฮารุโกะเป็นเดิมพันครับผมต้องไปติดตามกันเองในภาค The Movie นะครับผมไม่อยากจะ spoil นะจ๊ะ โอเคครับผมมาดู skill คร่าวๆของรันโกโคอิจิโร่แบบรูปภาพก่อนนะครับผมอ่ารันโกโคอิจิโร่เนี่ยเหมือนจะมีอ่า ulti อยู่ สอง รูปแบบครับผมนั่นก็คือ ulti ที่เป็นรูปแบบสีเหลืองอันนี้นะ แล้วก็มีนะครับผม skill ที่ดูหลากหลายมากเลยนะ เหมือนจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ที่สามารถทำแต้มได้ด้วยครับผมโอ้โหดูแล้วนะครับผมอ่าคล้ายๆกับฮานังกาตะคล้ายๆโอดะอะไรประมาณนั้นครับผมนี่เลยครับผมโอ้โหดูหลากหลายมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับผมคลิปวิดีโอครับผมของท่าต่างๆของรันโกโคอิจิโร่กันได้เลยครับผมก่อนที่จะไปดูท่าต่างๆของรันโกโคอิจิโร่ครับผมเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับผม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก แอดไลน์ซะ โอเคครับผมมาสรุปท้ายคลิปกันแบบคร่าวๆนะครับผมหูหลังจากที่ดูคลิปแล้วนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากจริงๆครับผมเป็นเซนเตอร์ที่เก่งในเรื่องของ rebound มากๆครับผมแล้วยังสามารถทำแต้มได้ด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นการ dunk การ layup การ hook shoot ครับผมโอ้โหแล้วที่สำคัญเนี่ยมี skill ชาร์จในการบล็อกด้วยครับผมโอ้โหอันนี้ผมชอบมากเลยครับผมถ้าชาร์จจนเต็มแล้วครับผมสามารถกระโดดคว้าบอลกลางอากาศเวลาศัตรูทำแต้มได้ติดมือเลยครับผมไม่ใช่การบล็อกธรรมดานะตบทิ้งแล้วคนอื่นยังสามารถวิ่งไปเก็บบอลได้ใช่ไหมอันนี้คือดูมีประโยชน์นะกะถ้ากะแม่นๆตอนชาร์จแล้วขี่เต็มพอดีกับตอนที่ศัตรูขึ้นชูตขึ้น layup ขึ้น dunk เนี่ยจะสามารถคว้าบอลได้ติดมือแล้วสามารถบุกต่อได้เลยไม่ต้องไปแย่งอะไรกับใครแล้วครับผมโอ้โห สุดจริงๆ skill นี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยวต้องรอเข้าเซิร์ฟจีนแบบถาวรนะครับผมแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกสักรอบว่า skill ต่างๆหลังจากอัพแล้วจะเป็นยังไงครับผมแต่ดูแล้วนะอือหือ สมแล้วที่เป็นทีมวางในจังหวัดคานางาวะครับผมที่สำคัญนะครับผมไหนๆก็มีตัวละครอย่างรันโกแล้วครับผมแล้วอีกอย่างครับผมทีมซึกุบุเนี่ยเป็นทีมวางของจังหวัดคานางาวะด้วยครับผมอนาคตเนี่ยผมว่ามีแน่ๆครับผมจะขาดกัปตันทีมของทีมซึกุบุอย่างโกไดไปไม่ได้ครับผมกัปตันทีมเบอร์สี่ที่เล่นตำแหน่ง shooting guard ครับผมในภาค The Movie เนี่ยโอ้โหชูตแม่น มากแล้วครับผมแล้วก็ชูตเร็วด้วยครับผมต้องมีมาแน่ๆครับผมมีรันโกเด็กปีหนึ่งแล้วจะขาดปีสามแล้วเป็นกัปตันทีมของซุกุบุได้ยังไงครับผมรอชมกันได้เลยครับผมฟันธงมีแน่ๆครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมชมกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม